เตือนภัยนะครับ ระวังก่อนซื้อ SSD มือ 2 ราคาถูกในเว็บนะครับ เราต้องดูก่อนนะครับ พวกมือ 2 เนี่ย จริง ๆ แล้ว SSD หรือ Solid State เนี่ยมันมีอายุการใช้งานของมันนะ เราใช้โปรแกรม Crystal Disk Info เนี่ยในการเช็คสุขภาพของ SSD นะครับ การเช็คสุขภาพง่ายๆครับตัว SSD ฮะเวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ย มันจะมีข้อมูลต่างๆ การทำงานของฮาร์ดดิสก์ขึ้นมาโชว์นะครับ แล้วก็ดูว่าเขียนไปกี่ครั้งดีหรือไม่ดีนะฮะมีข้อมูลการเขียนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สุขภาพเป็นยังไงตัวของอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ มันจะมีดิสขึ้นนะครับ อันนี้ของผมก็จะมี4ไดนะฮะ4ไดก็คือ4ดิสเลย C D E แล้วก็ F เนี่ยประมาณนี้นะครับ ตัว 3 ไดแรกจะเป็น SSD นะครับ ส่วนไดสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นตัวฮาร์ดดิสก์ธรรมดา ตรงนี้สุขภาพมันจะไม่ขึ้นเห็นไหมฮะ มันจะเขียนว่า D แต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยลองดูตัวอื่นเนี่ยมันจะเขียนว่า D 90% D 92% D 89%คือสุขภาพของมันตรงนี้เราดูตรงนี้นั่นเอง ดังนั้นก่อนเลือกซื้อ SSD มือสองนะครับ ก็ให้ตรวจเช็คสุขภาพกันก่อนเลือกซื้อด้วยนะครับ